ต้องลุยเลยฮะ เราขอแบบที่ขายออกได้ไหม two three มาฮะ เฮ้ย ซี เอ็ม ใครวะ โอ้โห แม่งทีม มา แลกเปลี่ยนฮะ ขอแสงสามที ไปฮะ ไปฮะ โอ้โห ซี บี วิดิต วันนี้ผมจะมาแนะนำช่องทางการเติมเกมราคาถูกนะครับ ต้องนี่เลยร้าน Elastic Shop ร้านเติมเกม FIFA MOBILE หรือเกมอื่นๆราคาถูก การันตีไม่ refund แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์แถมเติมถูกกว่าในเกม ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อได้ทาง แอดไลน์ Elastic Shop หรือ Facebook Elastic Shop ได้เลยนะครับ เพจจริงผู้ติดตามจะมากกว่า ห้าหมื่น คนนะครับ ไม่รู้ว่าขายออกไม่ออกก็ อยากจะลอง ดูว่า จะเป็นยังไงบ้างก็มีโอกาสได้เปิดกับเขาบ้าง โอเคฮะ ร้อยสิบ มีตัวไหนน่าสนใจ อืม เฮ้ย ช่างมัน เราก็ต้องลุยเลยฮะ เราขอแบบที่ขายออกได้ไหม เราไม่พูดพร่ำทำเพลง นักเตะ ไอคอน โอเวอร์ร้อยสิบ จะเป็นใคร ขายออกไหม one two three มาฮะ เฮ้ย ซี เอ็ม ใครวะ โอ้โห แม่งทีม โอ้โห ไม่ออกนะว่า ว่าตัวนี้ขายไม่ออกวะ เดี๋ยวลองไปขายดูครับว่าขายออกไหม ตอนนี้ผมพังทีมผมเพื่อมาแลก เลยนะเนี่ย ผมพังทีมเพื่อมาแลกเลยนะ โอ้เฮ้ย เหมือนจะขายออก แต่ว่าเราไม่ขายฮะ เราจะไปต่อ ให้สุด สุดๆของเราไปเลย ที่ขายออกก็คือ กุลิตตัวเดียว เดี๋ยวเราเราไปค้นหาดูนะว่า น่าจะมีกุลิตตัวเดียวที่ขายออกตอนนี้ ขอเป็น เนเธอร์แลนด์มา เนเธอร์แลนด์ แล้วก็ ซี เอ็ม มาคือจบ ร้อยสิบเอ็ดฮะ ยังไงเราก็ต้องได้ใช้อยู่แล้วสำหรับ ร้อยสิบเอ็ด ถ้าเราขายไม่ออกเราก็ต้องได้ใช้ฮะ อ่า เอาเป็น เกียร์ตำนานนะ ไอคอน โอเค เราไปดูฮะ เนี่ย มีตัวเดียวที่ตอนนี้ขายออกก็คือ รุดกุลิตนะ นอกนั้นก็คือ เก้าเก้า บวกหมดเลยฮะ นอกนั้นคือ เก้าเก้า บวกหมดเลย อ่า ประมาณนี้ โอเค แต่ก็ขายไม่ออกอะ ดูทรงละ โอ้ย มา โอเค กุลิตอยู่แถวๆหน้าเลยวะ เฮ้ยไม่เอาอันเนี้ย ไม่เอาอลองโซ่ไม่เอา วีดิต ไม่เอา วันมาเทนเอา เอาตัวที่มันเล่นได้อะ ส่วนมากมีกองหน้าเออปีกขวาได้ต้องการพอดี โอเคฮะ มา แลกเปลี่ยนฮะ ขอแสงสามที สองทีพอหนึ่ง มาครั้งที่สองอะ ขอครั้งที่สองครั้งที่สองแล้วไปฮะ ไปฮะ โอ้โห ซี บี วิดิต อา วิดิตเฮีย แหม กูกองหลังก็มีอยู่แล้วมึงยังเอากองหลังมาให้กูอีก โคตร เคี้ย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 เลย ดูฮะโอเคแต่ว่าก็ยังแบบมีทรงขายได้อยู่นะ แต่ก็ยังไม่ขายดีกว่าเก็บไว้อะ เก็บไว้แล้วกิจกรรมหมด แล้วเราก็ขายดีกว่าซึ่งกองหลังตอนนี้เราไม่มีเหี้ยอะไรเลยฮะ <laughs> ซึ่งตอนหลังตอนนี้เราไม่มีเหี้ยอะไรเลยจริงๆดูอะกองหลัง ก็ผมขายออกไปค่อนข้างจะเยอะนะเนี่ยกองหลังเนี่ยพวกเนี้ย ผมก็ขายออกไปค่อนข้างจะเยอะนะครับ เนี่ยพวกปีกพวกอะไรเดี๋ยวผมขายออกไปนะแล้วผมก็ได้ตัวใหม่มาตัวเนี้ยผมได้ มาเกเรเล่มาฮะ <laughs> ผมก็อยากลองใช้อยู่นะเดี๋ยวก็มีโอกาสจะได้ลองใช้อยู่ มันพอไหมล่ะเฮียไม่พอเลย นี่ร้อยสิบหกเลยนะ ทำเป็นเล่นไป ทำเป็นเล่นไปนะ อ่ะเราขาด หลายตำแหน่งอยู่ก็เนื่องจากรู้ทีมไปนะครับ โอเคเราเรามาดูกิจกรรมใหม่กันบ้างสิบสี่วัน จะมีอะไรบ้างก็คือ อันสามอันนี้ก็เปิดไปหน้าแรกมันก็จะมีสามตัวให้เอาไปแลกเปลี่ยนซึ่งแลกเปลี่ยนเนี่ย ก็จะถามว่าเอาจากนักเตะอะไรบ้างก็ตามหัวข้อที่เขาต้องการเลยครับ นักเตะ โอ อาร์ ซี เอ อาร์ สองคน โอ อาร์ หนึ่งร้อยห้าบวกนะครับแล้วก็ ซี อาร์ หนึ่งร้อยสามบวกนะครับแล้วก็ หนึ่งร้อยบวกแล้วก็เก้าสิบบวกแปดสิบบวกเก้าสิบห้าบวกก็จะประมาณนี้แต่พวกเก้าสิบบวกแปดสิบบวกจะเยอะหน่อยนะครับ ก็ทุกคนก็ลองไปหาดู แต่ละตัวหัวข้อมันน่าน่าจะไม่เหมือนกันนะครับโอเคเดี๋ยวผมออกจากตัวนี้ก่อน โอเคฮะอ่ะหัวข้อน่าจะไม่เหมือนกันครับสามตัวนี้ก็เป็นลีกต่างๆน่าจะใช่ไหม อ่าน่าจะเป็นลีกต่างๆครับเดี๋ยวอันนี้ก็ โอ อ ตามนี้เลยโอเคเดี๋ยวเราไปดูอันแรกครับอันแรกเขาให้ทำอะไรบ้าง อันแรกก็จะทำให้ให้ทำภารกิจนะครับก็คือสิบห้าครั้งก็จะได้นักเตะหนึ่งตัวเป็นตำแหน่ง อาร์ บี ก็คือเอสเซียง ไอ้เหี้ยเอสเซียงเล่นปีกแบ็คขวาอ่ะก็ทำตามหัวข้อนี้เลย ทำตามหัวข้อค่อนข้างจะยากนิดนึงแต่ว่าก็ง่ายอยู่นะครับพวกที่ผมทำไปแล้วมันก็ง่ายอยู่นะครับจาก จากการที่ผมเล่นมา ก็ถือว่าง่ายเลยอ่าแล้วก็จะได้โอเว่นฟรีหนึ่งตัวนะครับ โอเคก็จะประมาณนี้แล้วก็มาดูอีกหัวข้อหนึ่งก็คือ pass pass อย่างง่ายเลยเนี่ยก็จะได้จอร์จเบสหรือเปล่า อ่าจอร์จเบสแล้วก็เนี่ยก็จะได้ แอล บี มาเหมือนกันนะทุกคน เนี่ย โอ้โหแต่กูมี แอล บี แล้วไง แต่กูมี ค่อนข้างจะ ไม่ค่อยโอเคอะไรเพราะว่าเรามีแบ็คแล้วไง เรามีแบ็คแบ็คแบ็คแล้วไง อ่าเดี๋ยวแพ็คเนี้ยผมไม่รู้ว่าผมจะเติมหรือเปล่านะครับแต่ก็รอ ติดตามรอรับชมได้เลยนะครับโอเค งั้นเราอาจจะไปเล่น จับเล่นแบ็คก่อนแล้วกัน โอเคพอได้อยู่แล้วมั้ง อ่ะรูปร่างก็จะประมาณนี้ โอเค เดาๆไป ใส่ใส่แม่งเข้าไปหมดเลย โอเคเดี๋ยวเรามาอธิบายภารกิจกันก่อน ภารกิจอ่ะเดี๋ยวไอ้เมื่อกี้ยังไม่เสร็จเลย ไอ้เมื่อกี้นะครับก็คือ อันที่สาม อันที่สามจะเป็นของการ ให้ เติมหรือเปล่าอ่าจะเป็นการเติมนะครับ ก็คือ ก็ตามนี้เลยฮะ ก็มีลุ้นได้นักเตะอะไรต่างๆก็ไม่มีตำแหน่งตายตัวอย่างเช่น ริวาโดเล่นกลางพวกเนี้ยแม่งเล่นหน้าเป้าไอ้เหี้ย เบิร์กแคมป์เนี่ยเล่นกลางลุกแต่ไปเล่นปีกขวา ก็ตำแหน่งมันไม่เหมือนกันอ่ะอ่ะเดี๋ยวเราผม มาเปิดแพ็คนี้ให้ดูกันก่อนเลย อ่ะร้อยหนึ่งโอ้โหร้อยหนึ่งบวกไอ้เหี้ย แม่งก็อยากเปิดให้ทุกคนดูอยู่นะ อันนี้จริงอ่ะ โอเคสามพันเจ็ดเองก็รอไปอีก มันไม่เป็นไรหรอกมั้ง แต่ไม่รู้ครับเดือนนี้ผมผมจะได้เติมหรือเปล่านะ เพราะว่าถ้าสปอนเซอร์ต่อ ต่อสัญญาผมเนี่ยผมน่าจะได้เติมอยู่ฮะ แต่ก็รอดูว่าจะได้เติมหรือเปล่าก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามให้ด้วยนะ โอเคเราไปดูหัวข้อกิจกรรมกันก่อนนะ กิจกรรมอันนี้อันนี้ก็คือยิงประตู ห้าสิบลูกหรือเปล่า อ่าห้าสิบลูกนะครับจากไอในภารกิจนี้ อ่าแล้วก็นี้แปดสิบลูกโอ้โหเฮียสิบเอ็ด สิบเอ็ด แปดสิบลูกเฮีย นานเหมือนกันนะ นี่ win match event นะครับแล้วก็ challenge mode Y อันนี้ก็ลองกดเข้าไปดูนะครับก็คือ ใน ucl ก็น่าจะเป็นหน้าหลักหรือเปล่า ไอหน้าหลักไอตัวเนี้ยเนี่ย อ่าแปดครั้ง โอเค อันนี้หนึ่งอันนี้ก็ได้ได้จากการร้านค้า เปิดแพ็คหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่ได้แน่ใจนะครับหรือจะเป็นแพ็คนี้อย่างเดียว อันนี้ผมยังไม่แน่ใจนะครับทุกคนทุกคนก็ลองไปเปิดดูนะครับเผื่อมันใช่ หรือไม่ใช่ก็คอมเมนต์มาได้นะครับ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเราเปิดลองเปิดไปดูก่อนครับว่า มันจะติ๊กให้เราหรือเปล่า แต่ถ้าติ๊กเนี่ยก็ถือว่าแบบเออเปิดได้ทุกแพ็คอะ โอเคเราต้องไปรอลุ้นครับว่ามันจะติ๊กให้เราหรือเปล่า ติ๊กเปล่า ติ๊กไหม โอ้ไม่ติ๊กเลยโอเค อันนี้ก็ select of player to มันคืออะไร มันคืออะไรอันเนี้ยผมงงอยู่เนี่ยเพราะว่าผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ โง่ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นยี่สิบอ่า win match event สิบเอ็ด สิบเอ็ด ยี่สิบนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในสิบสี่คืออะไรวะ อ๋ออันนี้ต้องเปิดแพ็ค ทั้งสิบสี่วันเลยไหม อ่าให้ครบสิบสี่วันฮะ โอเคโอ้ง่ายอยู่นะโอเคเดี๋ยวเรามาเปิดแพ็คอันนี้ให้ดูกันก่อนนะครับสองแพ็คพันห้า ไม่รู้อะไรหรอกมันมันมันไม่ได้อะไรอยู่แล้วผมก็มาลองมาเปิดเล่นๆหัวให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆให้รับชมครับเอ้า เฮ้ย โอ้โหนั่นเป็น ucl หรือเปล่า อ่าน่าจะเป็นแพ็ค ucl ครับ แต่ค้างแบบนี้ เนเธอร์แลนด์ แอล ดับเบิลยู อ่ะใครวะกักโป เฮ้ย เหี้ย มาเฉยอะออกเฉยเลย โอ้โห ใครอะ อะไร เชลเลอร์เหรอ เฮ้ยแม่งออกเฉยนะ นักเตะผมตกงานแล้วอย่างเงี้ย เอาจริงนักเตะผมตกงานแล้วเนี่ยเห็นไหมร้อยหกเอง เออมึง มึงตกงานอะจริงๆ เดี๋ยวผมขอไปอ่าที่ up level ก่อน up level ตอนนี้กูมีเท่าไหร่วะ ตอนนี้ต้องดูที่ up level อ่ะเพราะว่าช่วงนี้นักเตะมันเปิดง่ายมากโอ้โหแม่งพันห้าพันห้าแม่งได้นักเตะดีจัด ได้ปีกซ้ายอ่ะ ถ้าดีไหมถ้าบางคนอ่ะอาจจะไม่ว่าดีแต่แบบสำหรับผมอ่ะ แม่งแจ๋วอ่ะไอ้เหี้ยแม่งเพชรไม่มีด้วย ก็ลืมไป ว่าต้องเอาไปแลก โอเค โหแม่งร้อยห้าสิบ ทรัพยากร โหเพชรไม่พอด้วยโอเคไม่เป็นไร เราก็ใช้ตัวตัวแทนไปก่อนช่วงนี้แบบคือของใหม่ไง อ่ะ เปลี่ยนไปก่อนแล้วกันโอเค เล่นแทนไปก่อนนะไอ้หนู เฮ้ยแม่งติ๊กว่ะ อะไรคือติ๊กติ๊กตอกติ๊กตอก อะไรคือติ๊กตอกติ๊กตอก อ่ะก็จะประมาณนี้แล้วกันเล่นเล่นไปก่อนชั่วคราว อ่ามันติ๊กเพราะอะไร อ๋อนี่ไง เออก็ออกไปอ่ะไม่รู้เรื่องเฮียอะไร โอเคครับสำหรับใครที่กดเออสำหรับใครที่ชอบครับก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็สำหรับคลิปนี้ ผมขอลาไปก่อนเดี๋ยวมาอัปเดต อีกคลิปหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ